ของด้านขาตัดทั้งศีรษะเสร็จหมดแล้วค่ะ พี่สีก็จะเช็คทรงโดยการไดหนีบนะคะทุกคน ไดหนีบเราอยากได้งุ้มนะคะ ก็หักข้อมือเยอะๆค่ะ เราก็จะได้อ่าปลายงุ้มๆนะคะ โน้มล่างยาวหางแหลมนะคะ เหมาะสำหรับคนผมยาว ผมหนาค่ะ สไลด์ตัววี ผมน้องยาวมากค่ะ พี่สีก็จะขึ้นทรงเป็นสไลด์ตัววีนะคะ โดยยกผมขึ้นค่ะ ยกขึ้นไปขนานกับศีรษะเลยนะคะ ตัดความยาวตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ทำแบบนี้รอบศีรษะเลยนะคะ หลังจากเราตัดแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือตัววีหางแหลมนะคะ ด้วยความที่น้องผมยาวนะคะ พี่สีก็เอาส่วนหางแหลมของน้องออกไปน้อยนึงค่ะ เพราะว่าปลายผมน้องแห้งเสียนะคะ เสร็จแล้วด้านบนนะคะกำหนดความยาวตามฐานที่เราตัดไว้เลยค่ะ ยกขึ้นวัดดูนะคะ ถ้าเราอยากได้สั้นเราก็ตัดตามที่เราวัดเลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่อยากได้สั้นมากนะคะ เราก็กะดูค่ะว่าเราจะเอาประมาณไหนนะคะ ส่วนของด้านหน้าพี่สีเลเยอร์ส่วนของด้านหน้าเลยค่ะ น้องบอกอยากได้อยู่ที่ประมาณใต้คางนะคะ แต่พี่สีเยอะไปครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยาวนะคะ พี่สีจะตัดเพิ่มอีกค่ะ แบ่งผมนะคะในส่วนของด้านหน้าค่ะ สไลด์เลเยอร์ส่วนของด้านหน้าเพิ่มค่ะ เราก็จะได้ส่วนของด้านหน้านะคะ สั้นกว่าด้านหลังนะคะ เป็นตัววีค่ะ เช็คผมนะคะ ทั้งสองข้างให้เท่ากันค่ะ พี่สีจะเชื่อมส่วนของความทุยในด้านหลังนะคะ ยกขึ้นค่ะ หาฐานบนฐานล่างนะคะ ตัดตรงกลางออกค่ะ แซกปลายผมให้ผิวให้บางนะคะ จะใช้เป็นกรรไกรฟันก็ได้นะคะ แต่ว่าให้ตัดเป็นเฉียงๆค่ะ อย่าตัดตรงๆนะคะ หลังจากตัดส่วนของด้านบนเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะเชื่อมค่ะ ให้เกิดการสไลด์ที่ชัดเจนนะคะ เราจะเช็คทรงผมค่ะ เช็คทรงว่าผมเชื่อมกันดีไหมนะคะ เราก็จะแบ่งผมเป็นกลีบส้มโน้มมาด้านหน้าเยอะๆค่ะ หาฐานบนฐานล่าง เชื่อมตรงกลางออกนะคะ เราก็จะได้ผมสไลด์ไล่เลเยอร์ตัว วี ค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ โน้มมือมาด้านหน้าค่ะ เยอะๆค่ะ ตัดเชื่อมส่วนของความทุยค่ะ น้องต้องการเอาส่วนของด้านล่างออกไปน้อยนึงค่ะ เพราะผมยาวเร็วมากนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้สไลด์ตัว วี แบบนี้ค่ะ สไลด์ตัว วี ค่ะ สไลด์ตัว วี หลังจากพี่สีขึ้นทรงไปแล้วรอบนึงนะคะ รอบนี้พี่สีก็จะมาเช็คทรงค่ะ โดยการไดหนีบนะคะ แล้วก็เช็คทรงไปอีกรอบค่ะพี่สีแบ่งผมสูงๆเลยนะคะ แล้วก็ ยกขึ้นตรงๆค่ะ ขนานกับศีรษะนะคะ แล้วก็ตัดตรงๆนะคะ ขนาด ตัดตรงๆตามความยาวที่เราต้องการเลยค่ะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ เป็นตัววีหางแหลมๆค่ะ ช่วงที่เราสระไดนะคะ เราก็จะเห็นค่ะว่าผมเราอ่ะยาวเกินไปไหมนะคะ ถ้ายาวเกินไปเราก็ตัดออกนะคะ ในส่วนที่เกินไปค่ะ ตรงไหนไม่เท่ากันนะคะ เราก็ตัดออกไปเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ดูส่วนของด้านหน้าสั้นๆนะคะ ทุกคน อ่า สั้นกว่าข้างหลังนะคะ เราก็เฉียงมือเล็กน้อยนะคะ ตรงมุมค่ะ เฉียงมือเล็กน้อยเห็นไหมคะ เฉียงมือนะคะ แล้วก็ตัดออกค่ะ เราก็จะได้ส่วนของด้านหน้านะคะ สั้นกว่าด้านหลังเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ส่วนของด้านหน้าสั้นมากนะคะ ก็ตัดตรงๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องเฉียงมือนะคะ ส่วนของด้านบนนะคะ ก็ยาวไปค่ะ พี่สีก็จะเอาออกอีกน้อยนึงนะคะ โดยใช้ฐานหน้าเป็นเกณฑ์ค่ะ หลังจากเราได้ส่วนของด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดทั้งศีรษะเสร็จหมดแล้วค่ะ พี่สีก็จะเช็คทรงโดยการไดหนีบนะคะ ทุกคน ไดหนีบเราอยากได้งุ้มนะคะ ก็หักข้อมือเยอะๆค่ะ เราก็จะได้อ่าปลายงุ้มๆนะคะ โน้มมือมาด้านหน้าค่ะ โน้มผมมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ หักข้อมือเล็กน้อยค่ะ เราก็จะได้ผมปลายงุ้มๆนะคะ ด้านหน้าก็เสยมาด้านหลังค่ะ ทำเหมือนกันค่ะ โค้งมือนะคะ เยอะๆค่ะ เราก็จะได้ส่วนของด้านหน้างุ้มๆนะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ตัดเชื่อมชั้นความทุยค่ะ ยกผมขึ้นไปนะคะ เราจะตัดซิกแซกค่ะ แล้วก็เอาออกเอาอีกเล็กน้อยนะคะ ถ้าเราอยากได้ด้านหน้าสั้นนะคะ เราก็หักมุมเหมือนกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แต่พี่สีไม่เอาแล้วค่ะ พี่สีก็จะตัดซิกแซกให้ผมปลายผิวนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะเห็นความทุยที่ชัดเจนขึ้นนะคะ พี่สีจะเช็คทรงค่ะหลังจากที่ตัดเสร็จทั้งศีรษะแล้วนะคะโดยการโน้มมือมาด้านหน้าเยอะๆนะคะหาฐานบนที่เราตัดไว้ค่ะแล้วก็ฐานล่างนะคะตัดเชื่อมไปหากันกันส่วนไหนที่ไม่เชื่อมนะคะเราก็ตัด ออกไปค่ะ โน้มมือนะคะหาฐานบนค่ะแล้วก็ตรวจดูนะคะว่าเชื่อมกันไหมนะคะตรงไหนไม่เชื่อมแล้วก็ ตัดออกนะคะเพราะจริงๆแล้วเรายกมือนะคะผมก็จะสไลด์เองโดยอัตโนมัติแล้วค่ะ เราก็จะตรวจดูแค่ว่าเขาอ่าเชื่อมกันดีไหมนะคะหลังจากที่เราสระไดหนีบไปเราก็จะเห็นรายละเอียดค่ะว่าเราจะเอาส่วนไหนออกไม่เอาส่วนไหนออกนะคะ การเชื่อมแบบนี้นะคะหลังจากที่เราไดหนีบค่อยค่อยเชื่อมก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเราขึ้นทรงเสร็จแล้วเรายังไม่เชื่อมก็ได้ค่ะไดหนีบเสร็จก่อนแล้วเราค่อยเชื่อมนะคะ เราจะเห็นชัดค่ะเพราะบางทีเราตัดผม เปียกนะคะแล้วเรายังไม่ได้ไดนะคะทุกคนเราก็จะมองไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ เช็คความทุยค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัดเฉียงๆเหมือนกันค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้สไลด์ตัว วี แบบนี้นะคะพี่สีก็จะทำการได เก็บงานอีกรอบนึงนะคะ น้องบอกผมยาวเร็วค่ะแล้วก็ชอบผมยาวนะคะ ด้านหลังนะคะเวลาหนีบนะคะเราก็จะหักข้อมือเล็กน้อยค่ะเพื่อจะได้ปลายส่วนด้านหน้างุ้มๆนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้สไลด์ตัว วี แบบนี้นะคะทุกคน สไลด์ตัว วี ด้านหน้าสั้นค่ะด้านหลังยาวนะคะ เลเยอร์ส่วนของด้านข้างค่ะ สไลด์ตัว วี บนสั้นล่างยาวหางแหลมนะคะ เหมาะสำหรับคนผมยาวผมหนาค่ะ